หุบเขาเซียนผา ลู่เซียงเย่ หืม เกิดอะไรขึ้นอีกแล้วงั้นเหรอ ทำไมคนเยอะเยี่ยงนี้ ดูเหมือนว่าจะมีคนกระโดดหน้าผาอีกแล้วงั้นเหรอ เอ๊ มัวรออะไรอยู่ล่ะ เจ้าอยู่ตรงนั้นทั้งวันเลยหรือ ถ้าไม่อยากกระโดดก็กลับบ้านไปซะ เกิดอะไรขึ้นงั้นเหรอ ข้าไม่รู้เหมือนกัน แต่ข้าได้ยินมาว่าครอบครัวของเจ้านั่นถูกปล้น และโชคดีหนีรอดมาได้คนเดียว แต่ตอนนี้กลับคิดจะทิ้งอีก นั่นเสียงอะไร เป็นไปไม่ได้ นั่นลู่เซียงเย่ เฮ้ รีบหลบไปสิ นั่นนายน้อยลู่ นายน้อยลู่ ยินยินดีต้อนรับกลับมาครับนายน้อย นั่นเขาจะทำอะไรงั้นหรือ สงสัยว่าวันนี้เขาเกิดอารมณ์ดีอยากช่วยคนละมั้ง เจ้านั่นเป็นคนชั่ว ข้าสงสัยว่าเจ้านั่นคงทำดีเพื่อล้างชื่อเสียงแย่ๆสิ่งที่เขาทำในอดีต ใจลอยบนท้องฟ้า ข้าหลินเป่าผู้ที่เต็มไปด้วยความทะเยอทะยาน พ่อของข้าสูญเสียสมบัติของตระกูลเพียงเพื่อให้จะให้ข้าได้ถูกเลือกจากประตูสวรรค์ ระหว่างทางของพวกเราข้าไม่คิดเลยพวกเราจะถูกปล้นและพ่อของข้าเต็มใจเสียสละชีวิตของเขาเพื่อให้ข้ามีชีวิตต่อ ข้าไม่มีแม้แต่โอกาสที่จะทำหลุมศพให้เกียรติสำหรับแก่พ่อของข้า และไม่มีอีกครั้งที่ข้าถูกปล้นโดยกลุ่มแคว้นนี้ ทำไมสวรรค์ทำให้ข้าได้พบประสบการณ์เจอแบบความน่าลำบากยิ่งนี้ โอ้ เจ้าตรงนั้นน่ะ หลินเป่า เข้ามา อย่าพยายามเกลี้ยกล่อมข้า ข้าไม่เปลี่ยนใจหรอก ถ้าเจ้าเข้ามาใกล้อีก ข้าจะกระโดดลงไปแน่ หา ข้าเพิ่งถีบเจ้านั่นลงหน้าผา เฮ้ย ไม่นะ ไม่นะ ฉันตกอยู่ในสถานการณ์แบบนี้เนี่ย เขาช่างหน้าไม่อาย ทำไมเขามองฉันด้วยความน่ารังเกียจเช่นนี้ เขาไม่สงสารข้าเลยงั้นเหรอ หรือเป่าผู้นี้จะตายแบบนี้จริงๆงั้นเหรอ ข้าต้องขายขี้หน้าแบบนี้ก่อนจะตายจริงๆงั้นเหรอ นั่นมันใยแมงมุมระดับสูงงั้นเหรอ มันมีความยาวถึงสองกิโลเมตรและยังไปแลกกับหินพลังได้ง่ายๆเลยด้วย โอ้ ฉันไม่เคยได้ยินมาก่อนเลย แมงมุมนั่นบางและแข็งแรงมาก เหมาะที่จะใช้งานร่วมกับลูกรอก สำหรับชาวภูเขาอย่างพวกเรา นั่นเป็นเครื่องมือที่ยอดเยี่ยมมาก อุปกรณ์เล็กๆของลู่เซียงเย่มันไม่เหมาะกับเขาเลย ฮ่า เจ้าควรให้ฉันพูดให้จบก่อน ข้าเห็นว่าเจ้ากำลังลังเลอยู่ ข้าก็เลยช่วยเจ้ายังไงล่ะ ถ้ายังอยากกระโดดอีกครั้ง ครั้งต่อไปก็พยายามกระโดดด้วยตัวเองล่ะ ข้าหลินเป่าผู้มีความทะเยอทะยาน ข้ากำลังได้ร่วมในการคัดเลือกจากประตูสวรรค์ และจะได้กลายเป็นคนที่ยิ่งใหญ่กว่ามนุษย์คนไหนๆ แต่ตอนนี้ข้าถูกกระทำอย่างกับของเล่น หยุดตรงนั้นนะ เจ้าขยะชั้นต่ำ เจ้ากล้าถีบข้างั้นเหรอ เจ้าหนูนั่นไม่รู้ว่าเขาเป็นใครในแคว้นนี้งั้นเหรอ เจ้ากล้าพูดกับนายน้อยลู่เช่นนี้ เจ้ามีปัญหาใหญ่แน่นอน ใครให้เจ้ามีสิทธิ์มาถีบข้า ฮะ ฮึฮึไอ้ขยะปล่อยข้าไปเดี๋ยวนี้นะ เจ้ามีความกล้าหาญดีนี่จำเอาไว้ เจ้าต้องเรียกข้าว่านายน้อยลู่ จากนี้ไปเจ้าคือลูกน้องของข้า ทุกคนครับ เสียงเสียงบางตัวมันคล้ายๆกันหน่อยนะ ช่วงนี้ผมเจ็บคอมากเลยเสียงพากย์ไม่ค่อยได้เท่าไหร่ เลยดัดเสียงไม่ค่อยได้ยังไงก็ขอโทษด้วยนะ นี่เราพยายามทำคลิปให้ดูแล้วนะต้องขอโทษด้วยจริงๆ